ติดตามสนามเป้าบรรเทาทุกข์นะคะในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะก่อนหน้านี้มีข่าวว่าอยากจะให้มีการขยายเวลาจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อที่จะดึงดูดในส่วนของนักท่องเที่ยวนะคะเวลามาเที่ยวในเมืองไทยจะได้สนุกสนานนะคะแล้วก็ในกรณีนี้นะคะเป็นเรื่องถกเถียงกันพอสมควรล่าสุดนะคะมีความคืบหน้าอย่างไรเราจะมาสนทนานะคะกับผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะขวามือดิฉันท่านแรกนะคะก็คือคุณธีระวัชรปราณีค่ะเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้านะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะท่านที่สองนะคะก็คือท่านนายแพทย์ธนพงศ์จินวงศ์นะเป็นผู้จัดการศูนย์วิชาการความปลอดภัยทางถนนค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะนะคะท่านอัยการณรงค์นะไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะจะมาช่วยกันนะคะถามในกรณีนี้ว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ตกลง ต่อไปก็จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กี่โมงถึงกี่โมงคะเนี่ยเชิญพี่ธีระ
เวลาที่ทางกฎหมายพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กำหนดไว้นะครับก็คือ
ค่ะ
11.00 ถึง 14.00 น.
ยืนยัน
ครับแล้วก็จากนั้นก็พักนะครับแล้วก็จะไปขายได้อีกทีหนึ่งก็คือตอน
วันนี้ ค่ะ
17.00 ก็คือ 5 โมงเย็นนะครับจนถึงเที่ยงคืน
ค่ะ
อันนี้คือทั่วไปนะครับแต่ก็จะมียกเว้นที่
ค่ะ
สถานบริการ
ค่ะ
ใน 5 พื้นที่
5 พื้นที่
นะครับ 4 จังหวัด 1 อำเภอนะก็จะมีชลบุรีนะครับเชียงใหม่กรุงเทพแล้วก็ภูเก็ตแล้วก็มีที่อำเภอเกาะสมุย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เนี่ยเฉพาะสถานบริการนะครับที่จดทะเบียนมี 1,800 กว่าแห่ง
ค่ะ อ๋อ
เขาขยายเวลาจากตี 2ไปถึงตี 4
แต่ก็เฉพาะ5จุดนี้เท่านั้น
5 พื้นที่แล้วก็1,000
5 จุดนี้
กว่าแห่งเท่านั้นที่สามารถจำหน่ายได้จนถึงตี 4 นะครับ
ฉะนั้นไม่ใช่ว่า ในพื้นที่ตรงนั้นจะขายได้ทุกแห่งไม่ใช่นะพันกว่าแห่ง
ครับ
ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
นะฮะคราวนี้ประเด็นที่น่าสนใจท่านผู้ชมที่เคารพเพราะว่าตามที่เราได้ติดตามนะฮะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านนายแพทย์ชลน่านนะฮะท่านก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยจะต้องมีการตั้งคณะกรรมการศึกษาผลกระทบต่างๆนะคะก็ไม่แน่ใจว่าก่อนที่จะมีการคุยขยายเวลาเขาไม่ได้ศึกษาผลกระทบเหรอคะหรือยังไงฮะ ท่านคุณหมอ เชิญเลยค่ะคุณหมอธนพงศ์คะ
ครับจริงๆตัวเลขมันมีอยู่ฮะ
ค่ะ
ยังไม่ต้องมีนโยบายก็เห็นชัดแล้วว่าการเพิ่มแอลกอฮอล์เนี่ยมันมีการเสียชีวิตมากขึ้นหรือเอาง่ายๆนะฮะ
ค่ะ
อย่าง <coughs> สงกรานต์เมื่อปี 63 เป็นสงกรานต์ที่อยู่ในช่วงโควิด
ค่ะ
รัฐบาลประกาศ ห้ามขายเหล้าแล้วก็เคอร์ฟิว แต่ทราบไหมครับเป็นสงกรานต์ที่ ยอดตายเนี่ยลดลงไปครึ่งหนึ่งเลยฮะคือคนตาย167ปกติสงกรานต์หนึ่งก็300ขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ก็ หายไปเลยครึ่งหนึ่งจากการไม่ได้ขายเหล้าและมีเคอร์ฟิว
แล้วคุณหมอมั่นใจได้ยังไงคะว่าที่ยอดผู้เสียชีวิตลดลงเพราะว่ามาจากเหล้าไม่ได้มาจากการที่คนไม่ออกมาสังสรรค์หรือเปล่าคะหรือยังไงคะ
ก็
ค่ะ
ถ้าพอมีเหล้าเข้ามาเป็นปัจจัยร่วมเนี่ยฮะ
ค่ะ
มันก็จะมีคือล่าสุดเนี่ยอย่างเอาง่ายๆอย่างปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยเหล้าเนี่ยทำให้เกิดการตายถึง 5.8% ก็คิดออกมาก็ ถ้าเป็นภาพใหญ่ของทั้งประเทศเนี่ยก็ตกปีละประมาณ
ค่ะ
3-4,000 คน
ก็คือเกิดอุบัติเหตุจากคนที่ดื่มสุรา
อันนี้คือพิสูจน์แล้วว่ามาจากเหล้าเป็นสาเหตุครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะ
อันนี้ผมเติมนิดหนึ่งว่านี่ข้อมูลที่คุณหมอยกขึ้นมาเนี่ยเอาข้อมูลที่ศึกษาเลยที่ว่าเปิด
ค่ะ
สถานบริการเนี่ยนะครับจนถึงตี
ค่ะ
4ใน5พื้นที่1อำเภอเนี่ยนะครับ
ค่ะเป็นยังไงผลเป็นยังไงท่าน
เพิ่มขึ้นครับ
เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่คือ 80% นั่นหมายถึงว่าผู้ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุแล้วเจาะจงไปเลยที่เมาแล้วขับ
เมาแล้วขับ
แต่ว่าเขาก็มีมาตรการว่าถ้าเกิดยังไม่สั่งไม่ให้กลับเดี๋ยวมีคนไปส่งถึงบ้านเดี๋ยวมีห้องรับรองต่างๆไม่ใช่หรือคะ
แต่ตรงนี้ก็อย่างที่เปรยว่าเราอยากเห็นตัวเลขเหมือนกันว่าแล้วตัวเลขว่ามาตรการจะมีการสกรีนคนก่อนออกจาก ผับว่าคุณเมาหรือเปล่าจะเรียกรถมารับไปเงี้ย เราไม่เห็นตัวเลขไงว่าดำเนินการได้จริงแค่ไหน แล้วก็เรียนว่าไอ้ 1,800 ก็แห่งเนี่ยอันนี้คือที่จดทะเบียนนะฮะตามพรบ
ค่ะ
สถานบริการ
ค่ะ
แต่ตัวเลขจริงๆเนี่ยมันจะมีมากกว่านี้อีกหลายเท่า ที่เขาไม่ได้มาจดทะเบียนแต่ขายเหล้า
อ๋อ ค่ะ
แต่ถือโอกาสพ่วงไปเลยครับ
ถ้าอัยการณรงค์แล้วถ้าเกิดเวลาตอนนี้นะฮะยังยืนยันอยู่ในเวลาเดิมนะฮะที่เคยขายกันก็คือ
ครับ ครับ ครับ
11 โมงเช้าถึงบ่าย 2
17 ถึง 24
ใช่เวลานี้ไม่นับ5จุดที่กล่าวมา
ครับ ครับ
ถ้าหากมีใครไม่ขายตามเวลาโทษหนักเบาแค่ไหนครับ
แค่ปรับนะท่านนะโทษปรับไหม
อ๋อ
ถ้าขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับนอกเวลาเนี่ยมีโทษจำคุกเลยครับในพรบแอลกอฮอล์นะครับ
นอกเวลา ครับผม แต่ผมจำไม่ได้พรบควบคุมเครื่องดื่ม
มีโทษจำคุก6 เดือนนะครับปรับ10,000 บาท
ใช่
แล้วคนไม่กลัวกันเหรอคะถึงหรือว่ามันอาจจะยากต่อการบังคับ
อ๋อ ศาล จะลงเป็นปรับส่วนใหญ่เพราะดูจากประวัตินะครับ
ใช่ครับ ใช่
แล้วก็นอกจากนี้นอกจากควบคุมเวลานะควบคุมสถานที่อีกเยอะเลย
อ๋อ เป็น
ใช่
ห้ามขายในเซเว่นห้ามขายในเซเว่นที่อยู่ในปั๊มปตท.ห้ามขายในสถานบริการปั๊มน้ำมันห้ามขายสถานที่อีกหลายๆที่ที่เขาห้ามเนาะแล้วก็ห้ามวันอีก
ยังไงคะ อ๋อ
วันพระวันใหญ่เลยพวกนี้นะครับอีกเยอะเลย
วัดพระ
แล้วในการห้ามขายเหล่านี้เขา
แล้วก็ห้ามดื่มอีกสถานที่ดื่มอีกดื่มบนรถดื่มในวัดดื่มในโรงเรียนสถานพยาบาล
หรือห้ามขายให้เด็ก
ห้ามขายเด็กอายุ
ที่อายุต่ำกว่า 20 ปี
20 นะครับ
ในทางปฏิบัติทำได้ตามกฎหมายไหมคะท่านสัก 50% คุณหมอคะ
ก็
ใน
เอาง่ายๆส่งปีใหม่ที่ผ่านมามีเด็กที่ดื่มและบาดเจ็บ ที่ดื่มนะฮะและบาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลเนี่ยตัวเลขอยู่ที่460
ครับ
ราย
เอาแล้วเด็กเด็กซื้อยังไม่ได้เลยแต่เด็กดื่มแล้วเหรอคะ
ผมดูอย่างนี้คุณหมอเด็กซื้อไม่ได้นะครับแต่เวลาคนไปซื้อของที่ร้านยายก็บอกหลานเอ้ยไปหยิบเหล้าขาวให้ลุงเขาหน่อยให้เด็กไปหยิบเหล้าในตู้มาขาย คือบอกไม่ได้นะอย่าทำอย่างนี้อย่าใช้เด็กหรือแม้กระทั่งร้านเล็กๆที่เด็กมายืนเสิร์ฟอยู่ที่ทำถือน้ำแข็งโอเคอยากช่วยพ่อแม่แต่เราก็บอกหนูอย่ามาเสิร์ฟได้ไหมหนูมาชงเหล้าไม่ได้เด็กอายุ
ผิดใช่ไหมคะ
มันผิดมันคือไม่ควรให้เด็กเข้ามาดูกับแอลกอฮอล์ไงแต่ผมเสริมนิดนึงคุณอรมานิดเดียวตรงนี้กับคุณหมอด้วย
เพราะมันเป็นการนำพาไปนะฮะ
ผมในฐานะที่เป็นอัยการนะครับเรามองว่าเมื่อมีการเปิดเกินเวลา หนึ่งที่คุณหมอบอกสถานบริการจริง 1,800 1,800 จริงหรือเปล่า ไอ้จดแต่ 1,800 แต่เวลาเปิดจริงไหมผับพวกนี้ 1,800 ไหม
อันนี้ถามคุณหมอชลน่านเหรอคะ
ถามทุกคนนะครับที่เวลาเกิดนะครับว่ามันผับจริงหรือเปล่าเพราะว่าเขาให้
ถามคนที่เกี่ยวข้อง
สถานบริการนะที่เป็นจังหวัดที่ขยายนะครับแล้วมันเป็นผับที่ได้รับอนุญาตจริงไหม
ค่ะ
ส่วนมากที่เราเจอก็คือไม่ค่อยได้รับอนุญาตกับ2ก็คือเมื่อไม่รับอนุญาตปั๊บอาคารเสียงก็เกิดปัญหาเรื่องข้างบ้านก็เกิดทะเลาะกัน3เปิดผับแล้วถ้าไม่ใช่สถานบริการรับอนุญาตมีปัญหาเรื่องที่จอดรถเดี๋ยวก็ยิงกันเดี๋ยวก็ทะเลาะกัน
อันนี้คือปัญหาที่พบเห็นกันอยู่บ่อยๆ
ถูกต้องครับที่เราสั่งคดีอยู่นะกับ4ก็คือเมาแล้วขับเหมือนที่คุณหมอบอกนะครับกับ3ก็คืออาวุธปืน
ค่ะ
ควบคุมได้ไหม
ก็จะตามมาเป็นคดีอาญาอื่นๆ
ถูกต้องครับมากันเต็มเลยครับ ช่วงนี้ตั้งด่านยังยากเลยผลประโยชน์ไม่ชอบอย่างอื่น
ค่ะ
3ก็คือ4ก็คือเรื่องเพศ นะครับมาเรื่องประเวณีล่อลวงกันนะครับแล้วก็ เรื่องของเด็กอายุต่ำกว่า20เข้าไป
นี่คือผลกระทบที่สามารถ
เยอะแยะเลยครับผมก็เจอแล้วก็เรื่องค้าประเวณีถ้ามีก็ไปเจอกันในนั้นนะครับ
สัมผัสได้ ค่ะ
ผมก็ไม่เคยไปนะผมทำคดีเฉยๆก็คือเขาไปนั่งอยู่แล้วมีผู้หญิงนั่งอยู่ก็เอาเบอร์โทรไปให้ปุ๊บก็ไปเลยนะก็โทรกันไป
ค่ะ ถ้าเป็นเช่นนั้นกรณีนี้นะคุณหมอธนพงศ์คะคณะกรรมการที่จะมีการตั้งเพื่อศึกษานะผลกระทบต่อไปคุณหมออยากจะ
นะครับ
เสนออย่างไรบ้างคะคุณหมอคะ
คือผมคิดว่าตอนนี้ผมผลกระทบเนี่ยเราพอจะจับต้องได้เห็นอยู่ฮะว่ามีคนตายมีคนเจ็บ ไม่ยากที่จะไปศึกษาแต่ที่ไม่มีเลยก็คือว่าแล้วที่รัฐบาลบอกว่าเรามีมาตรการนี้เพื่อให้เศรษฐกิจฟื้นตัวให้มีนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ให้มีการจ้างงานเพิ่มมากขึ้นตัวนี้เราไม่มีตัวเลข เพราะฉะนั้นคำตอบแรกคือว่าเราอยากเห็นคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยศึกษาในด้าน ว่าแล้วมาตรการนี้มัน work ไหมมันคุ้มค่าไหม
ค่ะ อ๋อหมายความว่าถ้าเกิดเราตั้งเป้าว่าปีหน้าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามา
นะ
30-40 ไม่ใช่ปีหน้าปีนี้
ครับ ครับ
30-40 ล้านคนคนที่ประสงค์จะมาเพื่อดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงเวลานี้หรือสนใจ
ครับ ครับ
จะมีสักเท่าไหร่จะสร้างรายได้เท่าไหร่กับคนที่เข้ามาแต่ไม่ได้หมายมั่นปั้นมือว่าจะมาดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงเวลาประมาณนี้แค่มาเที่ยว
ครับ
ก็จะมีรายได้เข้ามาเท่าไหร่คือคุณหมออยากเห็นความเป็นรูปธรรมในข้อมูล
คือเวลาเราตัดสินใจเชิงนโยบายเนี่ยมันต้อง balance ระหว่างความคุ้มค่าไง ว่าแล้วที่เราบอกว่าเรามีมาตรการเนี่ยเราต้องการเม็ดเงินเราต้องการส่งเสริมรายได้เนี่ยมันคุ้มไหมกับตัวเลขที่มันมีอย่างที่คุณธีระบอกยอดตายที่เพิ่มขึ้นตอนนี้ตายเพิ่มขึ้นตกเดือนหนึ่งก็10กว่าราย
ค่ะ
นะฮะถ้าเป็นปีก็เป็นหลักร้อย
ค่ะ
คำถามคือนโยบายเนี่ยมันจะแลกกับชีวิตคนหรือเปล่า
แล้วจะเอารายได้เท่าไหร่มาแลกกับชีวิตคนที่เสียไปสมมติ10คนอย่างที่ว่า
ที่เพิ่มมากขึ้น
อืม
แล้ว10คนนั้นคือชีวิตโอ้โห
ครับ แล้วก็
ผม
มันก็เปรียบยากนะคะคุณ
ลูกเมี
ในเดือนเดียวนะฮะใน
หมอ
ยครอบครัว
เดือนเดียว
ไม่ได้ไปคนเดียวนะ
ยกตัวอย่างง่ายๆครับมีน้อง ที่เป็นทำงานกับทางเครือข่ายองค์กรงดเหล้าเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เขาเป็นจิตอาสาอายุแค่13 ปีเองนะครับทำงานร่วมกับทางกู้ภัย
อ๋อค่ะ
ออกประมาณเที่ยงคืนกว่าก็ออกไปช่วยนะครับคนรถยางแตกที่นนทบุรีนี่เองครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็คนเมาขับรถชนเสียชีวิตอายุ13 ขวบเป็นนักรณรงค์งดเหล้าเลยนะครับ
ครับ อืม
แล้วเด็กดีด้วยนะ13 ขวบจิตอาสาด้วย
จิตอาสาด้วยและมีความตั้งใจอยากช่วยเหลือสังคม คำถามก็คือว่า เขาได้เงินชดเชยเท่าไหร่จากคู่กรณี 10,000 บาทนะครับ
เท่าไหร่นะคะ
10,000 บาท
หมื่น
ณเวลานี้
ณเวลานี้
อ๋อณเวลานี้
ครับ
อ้าวอัยการคุ้มครองสิทธิ์ต้องเข้าไปช่วยด่วนเลยนะคะ
ซึ่ งไอ้ตรงนี้แหละครับ
ครับ
เขาก็บอกว่าถ้าอยากได้มากกว่านี้ก็ต้องไปฟ้องเอา
อืม
นะครับคือขั้นตอนของด้านกฎหมายเองคนเรื่องเมาแล้วขับเนี่ยนะครับ
ครับ
อืม
ก็มีปัญหาว่าพอท่านอัยการพอทราบนะครับพอถึงขั้นไปถึงศาลปั๊บก็จะรอลงอาญา
ครับ ครับ
และใครมีตังค์มากบางทีก็ไม่มีการวัดแอลกอฮอล์อะไรต่างๆที่เราทราบกันดี
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นข้อเรียกร้องของเรา นะครับหนึ่งก็คือเนี่ยคุณศึกษาครบถ้วนหรือยัง
อืม
ค่ะ
นะเราศึกษาตัวอย่างง่ายๆนะครับที่เราเก็บตัวเลขมาแค่เดือนมกราคมเดือนเดียวเองนะครับที่หลังจากเปิดแค่
ค่ะ
1,500 กว่าแห่งถึงตี 4เนี่ยนะครับที่ว่าเสียชีวิตไป
ค่ะ ค่ะ
80% เนี่ยคือ8คนเนี่ยจากเดิมเสียชีวิต10คนใน5พื้นที่เนี่ยเป็น8คนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จากตรงนี้ถ้าไปทั้ง5จังหวัดนี่คือร้านอาหารทั้งหมดซึ่งเราประมาณว่าประมาณสัก 80,000 กว่าแห่ง
ค่ะ
ที่มีใบอนุญาตจำหน่ายแอลกอฮอล์ ปัจจุบันนี้คนไทยเรานี่นะครับประเทศไทยเรามีใบอนุญาตประมาณ 500,000 กว่าใบ
อ๋อเหรอคะ
อันนี้จำหน่ายไม่ใช่ผับนะไม่ใช่
ใน
เข้าใจเข้าใจ
สถานบริการ
คือทั้งหมดเนี่ยนะครับ
แค่จำหน่ายเนี่ยร้านค้าทั่วไป
ขออนุญาตจำหน่าย ครับผม
แต่ถ้าเกิดเป็นร้านอาหารใน5พื้นที่นี้นะ
ร้านขายของชำ
ครับ
25,000 คำถามจาก
ครับร้านอาหารนะ ร้านอาหารนี่คือ
1,800 ขึ้นไป 2,500 25,000 เราประมาณว่าน่าจะเสียชีวิตเกือบถึง
ครับ
1,000 ถ้าเราทำเรื่องนี้
ครับ
นะครับเพราะนั้นข้อแรกเลยศึกษาชัดเจนหรือยัง
นี่
เราแค่1เดือนนี่เราเห็นอย่างนี้
ท่านผู้ชมว่าหลายท่านบอกอุตส่าห์ไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะครับเพราะกลัวตายเราไม่ดื่มแต่เราก็อาจจะตายได้ใช่ไหมฮะท่านกำลังจะ
ถูกครับ ถูกครับ
สื่ออย่างนั้นใช่ไหมฮะถ้าเกิดมีการขายมากขึ้นมีการดื่ม
ครับ
มากขึ้นอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
แน่นอนครับแล้วอันที่สองก็คืออันที่สองอย่างที่คุณหมอว่านะครับ
ก็ถูกครับ
ค่ะ
แล้วที่บอกว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย
อือฮึ
มันกระตุ้นได้แค่ไหนจริงๆแล้วเนี่ยทางกระทรวงการท่องเที่ยวเองนะครับ
ครับ
สำนักปลัดของกระทรวงการท่องเที่ยวศึกษามาว่านักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาประเทศไทยเนี่ยเขาต้องการไปเที่ยวอะไรไปเที่ยวที่ไหนตั้งหน้าตั้งตาจะมาดื่มแอลกอฮอล์ไหม
ครับ
คงไม่ใช่มั้งค่ะถ้ามาดื่มไม่ต้องมาดื่มถึงประเทศไทยก็ได้มั้งค่ะประเทศ
70-80% 70-80% ครับ เขาตั้งใจจะมาอย่างอื่นไอ้เรื่องที่บอกว่าจะเข้ามาดื่มแอลกอฮอล์อะไรต่างๆนี่อยู่ท้าย
อ๋อ
ครับ
ๆแต่ว่ารัฐบาลไปฟังเสียงนายทุนแต่ผมต้องเรียนตรงๆอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
เขาก็อยากจะได้ เนื่องจากพรบแอลกอฮอล์
โอกาสทำการตลาดโอกาสสร้างรายได้ให้ธุรกิจเขาเหรอคะ
ท่านอัยการบอกว่าแอลกอฮอล์พรบแอลกอฮอล์ควบคุมมาแล้ว16 ปีนะครับ
ครับ
มันสามารถที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมของคนนี่เยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
ทำให้พื้นที่เกิดพื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับคนก็มีความสุขอะไรมากขึ้นแต่นักผู้ประกอบการเนี่ยเขาต้องการให้มันเป็นเรื่องปกติธรรมดา
อืม
ทำให้การขายการดื่มแอลกอฮอล์เป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยนี่คือโอกาสที่เขาอยากจะใช้ อ้างโควิดอ้างเศรษฐกิจแล้วก็บอกว่าเราต้องการที่จะ กระตุ้นเรื่องนี้โดยการเปิดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากขึ้นอันนี้คือสิ่งที่พวกเรา ต้องการที่จะยืนยันและตัวเลขก็ชัดเจนว่า ผลกระทบมีมากกว่าแน่นอนได้ไม่คุ้มเสีย
เข้าใจเชิญคุณหมอค่ะ
คราวนี้ประเด็นอย่างที่คุณธีระบอกเนี่ยผมว่ามันมีสัญญาณว่า มันจะไม่ใช่แค่4จังหวัดเนี่ย
อ๋อ
คือตอนนี้มันมีบอกว่ามีข้อเรียกร้องจะขอขยายทั้งประเทศ
นำร่องนะครับ
คือมันยังไม่มีการศึกษาผลกระทบที่รอบด้านเลย
ค่ะ
แต่จะมีแนวโน้มว่าจะขยายพื้นที่ออกไปทั้งประเทศ อันนี้เป็นข้อกังวลเลย
ค่ะ
นะครับแล้วจะว่าไปตอนที่ปลดล็อกเรื่องนี้ ถึงตี 4เนี่ยจริงๆแล้ว ถ้าเป็นสถานบริการในโรงแรมเนี่ยไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนเนี่ยอันนี้ก็ขายได้ถึงตี
อ๋อ ค่ะ
4อยู่แล้วนะ
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้มันไปกันมันไม่ใช่แค่4พื้นที่ละ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นสิ่งที่จริงๆแล้วอยากตั้งหลักให้ดี
ค่ะ
นะฮะก่อนที่จะตัดสินใจเพราะว่าผลกระทบตอนนี้เราไม่มีมาตรการมากำกับเลยแต่เราจะเดินหน้ากับเรื่องนี้นะครับซึ่งอันนี้ผลกระทบจะตามมา
ดูไม่ปลอดภัยกับประชาชนคนไทยเลยนะคะถ้าอย่างนั้น
คือ ซึ่งก็เหมือนที่คุณธีระบอกแล้วเวลาเกิดเคสขึ้นมาเนี่ยใครรับผิดชอบ อย่างน้องที่เขาเสียชีวิตจากคนเมาชนเนี่ยแล้วทางคู่กรณีก็มาบอกว่าเนี่ยมีแค่นี้แหละที่เหลือไปฟ้องเอาคืออย่างเงี้ยใครจะรับผิดชอบ
ครับ ยอมติดคุก ยอมติดคุก
เป็นคำถามที่
ผมไม่มีตังค์ผมยอมติดคุก
ไม่มีคำตอบ
ใช่ครับ
เจอปัญหานี้บ่อยไหมฮะท่านอัยการณรงค์ความสูญเสียที่เกิดขึ้นจาก
ก็มีเหมือนกันครับที่เขาไม่มีจริงๆนะครับเราก็ได้จากพรบค่าทดแทนผู้เสียหายในคดีอาญาได้จากประกัน
แอลกอฮอล์
นะครับแล้วก็สุดท้ายตัวที่ผู้เสียหายเนี่ยผู้ต้องหาที่ว่าทำผิดเนี่ยไม่มีก็ยอมติดคุกเพราะถ้าไม่จ่ายเนี่ยศาลอาจจะไม่รอการลงโทษแต่ถ้าชดเชยบ้างเนี่ยหรือบางครั้งเหมือนที่ท่านบอกครับว่า ผมไม่มีเงินนะแต่ว่าคุณเรียกมา700,000แต่ผมมีอยู่50,000นะผมวาง50,000ศาลก็มองว่าโดยฐานานุรูปแล้วเท่านี้ก็ถือว่าเจตนาแล้วที่จะดูแลเขาได้เท่านี้ก็ให้รอการลงโทษอันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจท่านเพราะท่านมองว่าเขามีเท่านี้
ค่ะ แต่มันต้องย้อนไปดูที่สาเหตุนะฮะ
ถูกต้องครับ
ว่าชีวิตคนเขาไม่ได้อยากได้พรบเขาไม่อยากได้สักบาทนะฮะเขาอยากได้ชีวิตเขารอด
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
มีใครถามว่าระหว่างเงินกับความตายคุณเลือกเงินมากกว่าความตายดิฉันว่า
ครับ
คงไม่มีใครกล้าอย่าว่าแต่ความตายนะฮะเอานิ้วแลกเงินเอามือแลกเงินก็ยังไม่อยากยุ่งด้วยเลยนะฮะมีแต่ใช้เงินเป็นหลายร้อยล้านเพื่อรักษาชีวิตหนึ่งชีวิตกันซะมากกว่าถ้าเขามีเงินมากพอนะฮะเชิญค่ะ
ครับ ครับ
ผมมีสองประเด็นนะท่านอัยการ
ค่ะ
ครับ
ประเด็นแรกเลยก็คือว่าพวกเรา ต้องเรียนปรึกษาคุณหมอและผมด้วยเหมือนกันว่าพวกเรา เชื่อว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าคนไม่เกรงกลัว
ครับ
นะครับมีการเราพูดถึงเรื่องดื่มไม่ขับอะไรต่างๆเนี่ยปรากฏว่าเขาก็รู้สึกว่าถ้าเขากระทำผิดแล้วเนี่ยมันไม่ได้รับโทษที่ชัดเจน
ครับ
ต้องถามท่านผู้ชมที่ชมสนามเป้าบรรเทาทุกข์นะฮะว่ารู้สึกเหมือนอย่างที่
ครับ
คุณธีระพูดหรือเปล่านะว่าเอ๊ะถ้ามีปัญหามีเรื่องทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับแอลกอฮอล์คงไม่เท่าไหร่หรือเปล่า
ครับ อ่า
รู้สึกอย่างนั้นไหมนะ
เพราะว่าพอถึงขั้นไปดำเนินคดี
แชทมาได้เลยนะฮะโทรมาได้เลย
ก็อย่างเงี้ยฮะรอลงอาญา
จำรอ ลงอาญา
นะครับสุดท้ายก็หลุดคดีไปอย่างเคสที่ตำรวจนะครับเสียชีวิต5ศพเลยนะครับ
หลุดพ้นไหม
อ๋อค่ะ
1ศพตำรวจแล้วก็ 4-5 ท่านเนี่ยเป็นกู้ภัย
ครับ
ค่ะ
นะครับโดนเข้ามาชนเนี่ย
นะฮะ
ตอนนี้คนขับเมาเนี่ยออกจากคุกแล้ว
อืม
แต่ครอบครัวนี่ก็ยังต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก
เสีย เขาคือผู้สูญเสีย
แต่ทำยังไงให้เพิ่มคดีต้องถึงศาลปุ๊บศาลลงอย่างเดียว
อืม
ติดคุกเลยนะครับ
จริงๆโทษมันก็ลงแหละแต่ว่าพอดุลพินิจท่านเนี่ยเนาะอันนี้เราก้าวล่วงไม่ได้นะครับก็ต้องทางรณรงค์อาจจะต้องให้ศาลเข้ามาร่วมเป็นกรรมการด้วย
เราเพิ่มโทษได้ไหมฮะ
ค่ะ
เราเพิ่มโทษให้สูงขึ้นได้ไหมครับ
แสดงว่าอยากจะให้คณะกรรมการที่พิจารณา
ได้ฮะถ้าจะแก้กฎหมายก็คณะกรรมการได้สามารถที่จะเสนอแนะได้ครับผม
ค่ะแต่นั่นหมายถึงมันก็เป็นปลายเหตุใช่ไหมคะทำไมเราไม่ย้อนกลับมาดูตั้งแต่
ครับ ถูกต้องครับ
ต้นเหตุนะคะ
เรา เอาปลายเหตุมาแก้ต้น
<laughs>
คือ
ให้
<laughs> กฎหมายเอาเรียกว่ากฎหมายเป็นเพียงเครื่องมือหนึ่ง
จริงๆมันต้องทำควบคู่กันนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วล่าสุดจะว่าไปกฎหมายมันถูกแก้นะก็มาตราพรบจราจรทางบกมาตรา160 ตรี
กฎหมายเป็นเครื่องมือหนึ่ง ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
ถ้าความผิดซ้ำในรอบ2 ปีเนี่ยให้
เรื่องสันนิษฐานโอเคครับผม
ค่ะ
ศาลจำคุกด้วยเสมอ
ใช่ครับ
อือฮึ
แต่ปีใหม่ที่ผ่านมาก็มีเคสเนี่ยแต่ส่งไปศาลท่านก็ยังรอเหมือนเดิม
อ๋อเหรอคะ
นี่ขนาดเขียนไว้แล้วนะ
อ๋อ ครับ
ครับ
อ๋อค่ะศาลใจดี
ผม มีประเด็นหนึ่งครับ
ค่ะ
อันนี้เรื่องลงโทษแล้วนะฮะ
ครับ
ค่ะ
แล้วทำไม ธุรกิจแอลกอฮอล์ที่ได้กำไรเนี่ยเขาไม่ได้มีโอกาสจ่ายบ้าง
อืม
ไอ้หลักการที่บอกว่าใครคือผู้สร้างความเสียหายผู้นั้นต้องจ่าย
ครับ
อ๋อค่ะเคยได้ยินค่ะ
นะครับ หลักเรื่องสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยเราจะเห็นเรื่องนี้นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า
ค่ะค่ะ
ให้ธุรกิจแอลกอฮอล์ตั้งกองทุนเยียวยาเลยครับ
อืม
งั้นแสดงว่าคณะกรรมการชุดนี้นะที่กำลังจะตั้งขึ้นอนุกรรมการชุดนี้ก็ได้ดูให้รอบๆทุกมิติก่อนนะเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวพอเวลามีการนำเสนออะไรพี่น้องประชาชนก็อาจจะ
ก็ต้องศึกษา ครับ ครับ
รับไม่ไหวกันก็ได้นะคะเรื่องนี้นะท่านผู้ชมใครที่ชมสนามเป้าบรรเทาทุกข์ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในรายการของเราได้เลยนะคะเราจะได้รวบรวมแล้วก็แลกเปลี่ยนกันในประเด็นนี้กันอีกนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณธีระแล้วก็คุณหมอมากๆเลยนะคุณหมอธนพงศ์ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับครับยินดีครับยินดีครับ
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะเรายังพอมีเวลาได้ช่วยเหลือกันอีกเรื่องหนึ่งในแง่ของข้อกฎหมายนะคะเราจะไปติดตามกันเลยค่ะก็จะเป็นเรื่องของกรณีนะคะโอ้ไม่ทันซะแล้วใช่ไหมทีมงานบอกวันพรุ่งนี้ค่ะสนามเป้าบรรเทาทุกข์ 13:30 นนะคะมาช่วยเหลือกันต่อนะคะวันนี้นะแขกรับเชิญทั้งสองท่านทีมงานทุกคนนะท่านอัยการณรงค์ ศรีระสันต์แล้วก็ดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ